อะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบายพาสเมืองสกลนะครับเอามาเบิ่งของแปลกของ บ่เป็นของแปลกนะของแซ่บนี่แหละ อันนี้
อันนี้ขายกรัมเท่าไหร่คะ
หั่งตอนะครับ
ขีดละ 100
ขีดละ100 คุณนายคือติดน้ำลายแตกละอยาก
มันอร่อยเนาะ
มีตังค์วะล่ะ
นี่ทำไมจะไม่มีเนาะ
<laughs>
ไปเอามาจากไหนทำไมได้เยอะขนาด เอามาจากป่าลูก
ครับอันนี้เห็ดละโงกนะครับเห็ดละโงก อันนี้เห็ด
เป็นต่อแดง
อ๋อเห็ดตอแดง
อย่าไปจับของยายมันจะพัง เอารอเขาตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาก็ออกมา
เอ่อ อ่ะ อันนี้ผักกูดนะครับอันนี้ของหมักผม
ยายได้มาบ่อยไหมนี่ ไม่บ่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับของในตลาดบายพาสมีอย่างแน่นะครับ นะเดี๋ยวตามไปเบิ่งกัน อันนี้มีหอยนาพร้อม หอยนอง จิโปม มีเห็ดป่า มี
ไม่หอยนาเดี๋ยวไปเอา
นอนแล้วแต่
จะเดินตัวไหน
เอาเดินก็ย่างไปพุ่นก็ได้แล้วแต่หอยตัวบักใหญ่เลยไหมบักหอย นะครับ โอเคอาหารอันนี้หนังวัวนะครับ
ขายของ
มันไป เอาเดินไป ตอนนี้อยู่ที่ตลาดบายพาสสกลนะครับอันนี้ยอดหวายนะครับ ยอดหวายยอดหวายเดี๋ยว แผนกซื้อเขาจะจัดการเองนะครับอันนี้มีเห็ดมีผักหวานอันนี้ชุดแกงหวายนะครับ มันจะมีเห็ดมีผักหวานมียอดหวาย มีมัน ว้าวได้เลยครับมีแต่แนวแซ่บอีหลีตลาดนี้ของสดพร้อม อันนี้เห็ดเฟียง อันนี้ได้ยังมา
อันนี้ได้ปลาที่เขาหมักเครื่องแล้ว
ปลาโอเค
แล้วพร้อมที่จะเอาไปนึ่งได้เลย
อันนี้ ยอดผักกูด
เขาหมักให้แล้ว ไปดู
อันนี้ก็ภายในตลาดเลยครับ เมืองสกลครับ มาเมืองสกลก็เลยมาย่างตลาดสกล ก็ อาหารก็ค่อนข้างสิสดนะครับขนาดอาหารทะเลยังสดเลยครับ ขนาดมาฮอดสกลนะอาหารทะเลสดแห้งอยู่พี่เนาะ แต่สิ ย่างไปเบิ่งบักหอยทะเลเนาะ อันนี้ก็มี ส้มตีนวัว นะครับ เคยเห็นผู้ใดอยากกินตีนนะครับ อันนี้ก็เห็ดไข่นะครับ อันนี้หน่อไม้นะครับ เห็ดไข่เห็ดพ่อค้า <laughs> เห็ดไข่เห็ดพ่อค้า <laughs> อันนี้มีเห็ดผสมนะครับอันนี้เห็ดผสมหลายอย่าง นี่เห็ดหูหนู
30จ้า
ครับอาหารสด อันนี้บักหอยหน้านะครับ หอยหน้าหอย สดแห้ง <laughs> โอ้บอกอะ นะครับ
หอยนาเหรอคะ ญี่ปุ่นว่าจะญี่ปุ่นเยอะมากเลย
เนี่ย อาหารพื้นบ้านนะครับอยู่ที่นี่ นี่ ดักแด้ นะครับ อันนี้ เห็ด เพิ่งขมติ
ฮะ
แม่นบ่
เฮ็ดเพิงยังคะนี่
อ๋อ
เพิงข้าม
บ่ขม
บกผมเลยมาแบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวยูคาเนาะ
อ๋อ
ดอกใหญ่เลยครับ
นั่นแหละญี่ปุ่นญี่ปุ่นจานเท่าไหร่อ่ะ บ้านเขาเลี้ยงเหรอ
แต่อันนี้มันดิบอันนี้มันสุกแล้ว
อันนี้จิ้งหรีดอันนี้ญี่ปุ่นไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ว้าว
แต่ไอ้โมไอ้มุกไปไหน
ไปเอา
ก็เนี่ยก็จิ้งหรีดจิ้งหรีดโม่ง ภาษาไทย
ญี่ปุ่น
ภาษาไทยจิ้งหรีดโม่งอันนี้จิ้งหรีดน้อย
ญี่ปุ่นมีอยู่บ่ภาษาไทย
ภาษาไทยจิ้งหรีดโม่งภาษาไทยอ่ะอาจีโปม <laughs> ภาษาอีสานเท่านะ
ที่หล่อภาษาสกล
อ๋อจีหล่อป่ะครับ
สกลเรียกที่หล่อ
อันนี้จีหรีดดิ
อันนั้นที่หลีด
รออยู่แถวๆนี้เด้อนะจะไปเอากบ
ครับ ได้ยังแน่นะครับอันนี้ยังสดๆเลยอันนี้ ตั๊กแตนนะครับ โม่ ปลาตังกาเขียว แมน ยังสดเลยครับ อันนี้นอหวายครับเห็ด ขอน อาหารทะเลก็สดนะฮะ ไปดูอาหารทะเลนี่ นี่ปลาหมึกยักษ์ ปูนะฮะ ไป ได้ละ พอแล้ว พอยัง อ๋อ อันเนี้ยอาหารทะเลหอยนางรม สดมากครับ ไปน้ำกันแน่ อ๋อตอนนี้ สองพี่น้องเขาตัดสินใจ มื้อนี้เขาสิกินหอยนะครับ บ่หอยหน้า หอย มันคล้ายๆหอยเชอรี่แต่บ้านเราน่าจะเป็นหอยโข่งอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นพันธุ์ผสมระหว่างหอยโข่งกับหอยเชอรี่นะก็เลย ได้เรียบร้อยจัดบักหอยมาแล้วนะครับ ไก่ เห็ดผึ้งอะไรไม่รู้เห็ดผึ้งขามอะไรเขาอะไร ไปทางไหนต่อ อันนี้กระปูปูเนื้อแน่นๆ
สดกว่าบ้านเรามากเลยดูดิ
ปูว่าท่านตายเลยปูทะเล ปูยังปูทะเลอาหารทะเลสดมากนะครับที่สกล อันนี้ก็ปลา อันนี้ปลาแม่น้ำนะครับ อันนี้ปลาบึกเนี่ยปลาบึกนะครับ อันนี้ปลา อันนี้ไม่เคยเห็นเลยฮะ โม อันนี้ปลาแม่น้ำโขงนะครับ ไม่เคยเห็น เอิ้นปลายังครับ
ไปย้อนครับ
ปลายอนนะฮะ บ่เคยเห็นอันนี้ปลาบึกอันนี้ปลาคัง อันนี้ปลาคังปลากดคังนะครับ อยู่ตามเขื่อนนี่ เดี๋ยวครับไปเบิ่งทางอื่นนะครับย่างตามคุณนายไป อันนี้ก็อาวุธครับ อุปกรณ์ทำมาหากินบ่แม่นอาวุธนะครับอุปกรณ์ยังชีพนะครับใส่เฮ็ดกับข้าวใส่ ทางไหล ทางหน้าได้ครับ นี่ก็ผักพื้นบ้านนะครับผักพื้นบ้าน อันนี้ผักลิ้นฟ้าหรือผักอีกา ผสมปลาแดกอันนี้ผสมนะครับ หน่อหวายหลายแห้งครับเมืองสกล หน่อหวายอย่างหลายเลย ผักบุ้งงาม ผักกวางตุ้ง อันนี้เด้ ที่ น่าแกหาไหมยอด ผักมะระ อันนี้หน่อหวายนะครับ อันนี้เห็ดนะครับพร้อมชุดพร้อมต้ม เห็ดใบผักอีตู นะครับ อันยอดดอกแค ยอด มะระ ยอดมะระขี้นก ครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับตลาดบายพาสเมืองสกลนะครับ เปิดแต่มาเทื่อแรกก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปก็เดินทางกลับ ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ